สวัสดีครับ เพื่อนชาว WINDSOR เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับ ว่าเราขายสินค้าพร้อมบริการ การขายสินค้าพร้อมบริการนี่แหละครับ โดยเฉพาะคำว่าบริการ ลูกค้าจะประเมินจากความพึงพอใจของตัวลูกค้าเอง ดังนั้นการประสานงานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ณ วันนี้ลูกค้าที่ลงนามยืนยันในคำสั่งซื้อเนี่ยนะครับ ทราบดีแล้วหรือยังครับ ว่าเขาจะได้รับสินค้าจากเราเมื่อไหร่ ได้รับสินค้าจากเราสเปคเป็นอะไร กระจกเป็นแบบไหน มีจำนวนกี่ชุด ต้องทบทวนและชี้แจงให้ลูกค้า รับทราบและเข้าใจอย่างตรงกันนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ขณะที่ลูกค้ากำลังรอคอยสินค้าจากเราเนี่ยนะครับ เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หน้างานเขาต้องฉาบปูน และต้องเหลือช่องไว้สักเท่าไหร่ มีการเตรียมเพื่อฝังธรณีเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมนะครับ ให้ความสำคัญกับการช่วยลูกค้าเตรียมหน้างานให้ถูกต้องตั้งแต่แรกครับ เพื่อลดปัญหาความไม่เข้าใจหรือความขัดแย้งในภายหลัง ซึ่งเมื่อเกิดปัญหาแล้ว ค่าใช้จ่ายหรือความเสียหายจะเกิดขึ้นสูงกว่าเสมอครับ ขอบคุณครับ